สวัสดีครับ พบกันวันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลาดหุ้นวันนี้ เป็นวันศุกร์สุดหรรษา เพราะว่าดัชนีเนี่ยมาแรงเหลือเกิน พลิกความคาดหมาย หักปากกาเซียน กูรูหุ้นนักวิเคราะห์ คาดการณ์ผิดหมดนะครับ เพราะ ก่อนเปิดตลาดก็มองว่าผลกระทบจากการเมือง การที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไม่ผ่านสอบไม่ผ่าน ไม่สามารถตีฝ่ามติของรัฐสภา สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเรียกมาไม่ได้ และก็คาดกันว่า สิบเก้า ยี่สิบ ก็คงเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก่อให้เกิดความวิตกกังวลสำหรับนักลงทุนว่า เอ๊ะ จะเกิดความวุ่นวายทางการเมืองไหม จะต้องรอกัน สิบเก้า ยี่สิบ อีกทีไหม รอดูที่ มวลชนด้อมส้มจะลงทุนหรือไม่ ตามหลักแล้วหุ้น และปัจจัยภายนอกก็ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ คือดาวโจนส์ก็บวกนิดหน่อย ยุโรปก็แกว่งตัวในกรอบแคบเช่นเช่นเดียวกับเพื่อนบ้านย่านเอเชียเช้าวันนี้ ดังนั้นเราก็คงจะเหมือนเพื่อนบ้านย่านเอเชีย วอลุ่มต่ำ นักลงทุนยืนดูสถานการณ์การเมือง ไม่ซื้อขายหุ้น แต่ปรากฏว่าจริงๆวันนี้ ดัชนีวิ่งระเบิดเถิดเทิงนะครับ ตีฝ่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดมาเรียบร้อย มาไกลด้วย และมีแนวโน้มที่จะไปต่อ สิ่งที่กลัวกันว่านายพิธาไม่ได้เป็นนายก หุ้นจะตก การเมืองจะวุ่นวาย หายปุ๊บไปเลยไม่สนแล้ว ก็แสดงว่าตลาดหุ้นเนี่ยมองว่านายพิธา ไม่เป็นนายกเนี่ยเป็นผลดีกับตลาดหุ้นมากกว่า หนึ่ง ปฏิรูปพลังงาน ปฏิรูปโรงไฟฟ้าเนี่ยซึ่งเป็นการปฏิรูปพลังงาน การเก็บภาษีหุ้นจะไม่เกิดขึ้น นักลงทุนไม่ได้สนใจการเมืองนะครับ สนใจผลประโยชน์ตัวเองมากกว่า วันนี้ก็ดูแล้ว อ้าว พิธาไม่มา การเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปพลังงานไม่เกิด ภาษีอาจจะไม่มีมา ฮะ หุ้น ก็เลยกลับมาหุ้นไปลงเยอะเลยนะครับ หลุดไป หนึ่งพันห้าร้อย จุดก็เลยไล่ พอมีกระแสมาปุ๊บตามแห่ลุยกันอุตลุดฝุ่นตลบ วอลุ่มการซื้อขายวันนี้ก็มาด้วยนะครับ ก่อนที่จะกลับมาดูความร้อนแรงของตลาดหุ้นไทยวันส่งท้ายสัปดาห์ ศุกร์หรรษา เราไปดูเพื่อนบ้านย่านเอเชียกันก่อนครับ ฟิวเจอร์ดาวโจนส์ก็บวกนิดหน่อยไม่มีนัยยะนะครับ ยุโรปเช่นเดียวกัน ก็ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ มาดูเพื่อนบ้านย่านเอเชียครับ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียววันนี้ลงไป ยี่สิบ แปด จุด ฮั่งเส็งฮ่องกงบวกมา หกสิบสาม จุด แล้วก็จีนบวกไม่ถึง หนึ่ง จุดครับ เรามาดูของเราดีกว่า ดัชนีมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าสอง จุด บวกมานะครับ ยี่สิบ สาม จุดเก้าศูนย์ จุด มูลค่าการซื้อขายนี่ก็พุ่งขึ้นมาเลย สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านสิบอันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดเขียวก็จีไปหมดครับปตท.อันดับหนึ่ง สามสิบห้า บาทผมไม่ได้เห็นนานแล้วนะคะราคานี้วันนี้บวกเจ็ดสิบห้าสตางค์ กราฟ สี่แปด ยี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้าสตางค์ บี บี แอล นะครับแบงก์กรุงเทพหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทบวกหนึ่งบาทห้าสิบ เอ แอล ที ก็ฟื้นมาด้วยเจ็ดสิบ บาทยี่สิบห้าวันนี้บวกหนึ่งบาท แอดวานนี่ไปไกลไปต่อเลยให้สองร้อยยี่สิบสองบวกสี่บาทอันดับหก ซี พี แอล หกสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบห้าสตางค์สผหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทห้าสิบบวกหนึ่งบาทห้าสิบอันดับเก้าครับ อี เอ วันนี้ก็มาแรงเหมือนกันห้าสิบหกบาทยี่สิบห้าบวกหนึ่งบาทยี่สิบห้าและ ดี บี เอ็ม เอส บี ดี เอ็ม เอส อันดับสิบนะครับยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบห้าสตางค์ ก็วันนี้ก็ลากนุสาก็พยายามพยุงขึ้นมานะครับบวกสองสตางค์ห้าสิบสี่สตางค์หุ้นเล็กๆๆวันนี้ ก็ขึ้นมาใน เอ็ม เอ ไอ เขียวๆเหมือนกันเอาแล้วมาดูการซื้อขายนักลงทุนรายกลุ่ม วันนี้ซื้อสามกลุ่มครับขายกลุ่มเดียว แล้วควรขายด้วยรายย่อยนะครับขายไป สองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านคนเดียวเลยนะฮะดีแล้วครับทำกำไรไว้ก่อน วันนี้ถ้าไม่ขายมีกำไรแล้วไม่ขายก็ไม่รู้จะว่ายังไงและใจแข็งจริงๆเอาละมาดูสถาบันการเงินวันนี้ซื้อ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ล้านพอร์ตโบรกเกอร์สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านซื้อฝรั่งครับ เออนี่แสดงว่าเห็นด้วยที่ที่นายพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นเลย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านวันจันทร์เป็นยังไงครับถ้าอย่างนี้แล้วไม่ต้องไปรอ สิบเก้า ยี่สิบ แล้วนักลงทุนมองแล้วไม่ผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเป็นผลดีอาจจะมองในมุมบวกนะครับไม่เกี่ยวกับการเมืองนะมองผลประโยชน์ในเรื่องทิศทางหุ้นอย่างเดียวผลกระทบ หรือผลบวกหรือแรงกระตุ้นจากตลาดหุ้นอย่างเดียววันนี้ก็ต้องบอกว่าไปประเมินล่วงหน้านายพิธาไม่ได้เป็นนายกหุ้นก็ขึ้น แล้วก็มีอย่างนั้นก็มีโอกาสจะขึ้นต่อเหมือนกันเอาละค่อยๆดูกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่ามีความหวังแล้วครับได้มีโอกาสเห็นความสดใสของตลาดแล้วล่ะ ก็ ดูกันต่อ วันจันทร์นี้หวังว่า จะเป็นไม้พยศอีกสักวันหนึ่ง และนักลงทุนรายย่อยไม่ต้องคิดมากครับเขียวไปก่อนครับวันนี้เวลาหมดแล้ว นอนหลับฝันดีครับวันจันทร์ปิดตลาดเรากลับมาคุยกันใหม่ สวัสดีครับ